ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
Good morning, everyone.
ในวันนี้นะครับอยากจะมาพูดคุยกันในหัวข้อว่าพระเยซูคืออาหารแห่งชีวิตนะครับ
So today I would like to talk about in a topic about Jesus is the food of life.
พระเยซูบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ
Because Jesus said that he is the food of life.
มาดูกันนะครับว่าพระเยซูหมายความว่ายังไงนะครับเมื่อพระเยซูบอกแบบนี้นะครับ
Let's see what it means when he say
นะครับมาดูยอห์นบทที่6กันนะครับ
this. So let's look at John chapter 6.
ก็ที่นี่ใครชอบกินอาหารบ้างครับ
So anyone here like to eat food?
นะครับจริงๆผมไม่ควรจะถามว่าใครชอบกินอาหารบ้างนะครับ
Literally, I shouldn't ask that anyone likes to eat food.
ผมควรจะถามว่าชอบกินอะไรนะครับ
I should ask, what food do you like to eat?
ก็ลูกของผมก็ชอบกินเบอร์เกอร์นะครับ
So my son loves burger.
ผมก็ชอบกินปลาย่างนะครับ
And I like grilled fish.
หลายๆคนก็ชอบกินขนมนะครับ
So many people like snack.
เราทุกคนรู้ดีว่าถ้าไม่กินอาหารเนี่ยเราจะตายนะครับเราจะเสียชีวิต
Every one of us know that if we don't eat food, we will die. Isn't it?
ถ้าเราได้กินอาหารที่ดีนะครับเราก็จะมีสุขภาพที่ดี
If we eat good food, we will have a good health.
แล้วถ้าเราได้กินอาหารที่อร่อยนะครับที่เราชอบเราก็จะมีความสุข
When we eat food, a delicious food and a food that we like, we will happy.
นะครับแล้วพระเยซูหมายความว่ายังไงนะครับเมื่อพระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ
And what does Jesus mean that when he said he is the food of life?
เราจะมาดูยอห์นบทที่6ด้วยกันนะครับ
So let's look at John chapter 6.
โอเคนะครับจากนั้นพระเยซูได้เดินทางไปยังอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบกาลิลีผู้คนจำนวนมากติดตามพระองค์ไปแล้วพระเยซูขึ้นไปนั่งบนภูเขากับบรรดาของสาวกเมื่อพระเยซูเงยหน้าขึ้นก็พบว่าผู้คนจำนวนมากได้พากันมาหาพระองค์
Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, and a great crowd of people followed him. Then Jesus went up on a mountainside and sat down with his disciples. When Jesus looked up and saw a great crowd coming toward him.
ยอห์นนะครับได้บอกว่าพระเยซูเนี่ยเดินทางมาถึงที่แห่งหนึ่งนะครับ
So John said that Jesus had traveled and arrived at one place.
แล้วก็ยอห์นก็เรียกว่าเป็นด้านหนึ่งของทะเลสาบกาลิลีนะครับ
And John described that it was on one of the side of the Sea of Galilee.
รูปที่ผมโชว์ให้ดูเป็นรูปถ่ายของทะเลสาบกาลิลีนะครับ
So this picture is the Sea of Galilee.
เราไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าจุดไหนนะครับที่อยู่ริมทะเลสาบที่พระเยซูมานะครับ
So we don't know for sure which spot on this place that Jesus came.
ก็นักวิชาการพระคัมภีร์นะครับที่ทำการศึกษามากมายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตรงไหนนะครับ
So the Bible scholars, many Bible scholars also, they don't know for sure the which exact spot that Jesus came.
เรารู้แค่ว่าเป็นริมทะเลสาบกาลิลีนะครับ
The only we know that is somewhere on the shore of the Sea of Galilee.
แล้วก็เป็นที่กันดารนะครับตามที่เราได้เห็นในภาพนะครับ
And it's quite deserted, dry, like on the picture that we see.
พระเยซูกล่าวว่าให้ทุกคนนั่งลง 5,000 คนก็นั่งบริเวณที่มีหญ้าซึ่งกว้างขวางเพียงพอพระเยซูหยิบขนมปังและเมื่อขอบคุณพระเจ้าแล้วพระองค์ก็แจกขนมปังและปลาแก่คนที่นั่งลงได้มากพอตามที่ต้องการเมื่อคนรับประทานกันจนอิ่มแล้วพระองค์จึงกล่าวกับบรรดาสาวกว่าจงรวบรวมอาหารที่เหลือไว้อย่าให้เสียของพวกเขาจึงรวบรวมขนมปังใส่ในตะกร้าได้12ใบเต็มๆ
So Jesus said, have the people sit down. There was plenty of grass in this place and that place. And they sat down. About 5,000 men were there. Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciple, gather the pieces that are left over, let nothing be wasted.
พระเยซูก็เลี้ยงคน 5,000 คนอย่างอัศจรรย์นะครับ
So Jesus miraculously feeds 5,000 people.
ในที่กันดารนะครับคน 5,000 คนก็ได้กินจนอิ่มนะครับ
So in the desert place, Jesus fed 5,000 people until they were full.
เรารู้ว่าเขากินจนอิ่มนะครับเพราะว่ามีอาหารเหลือเยอะมากนะครับ
We noticed that they were full because there was leftover food.
แสดงว่าเขาก็กินจนอิ่มและก็กินไม่ไหวแล้วนะครับ
Means that they eat till they fill their stomach and they can't take any more food.
โอเคนะครับตอนนี้เราอ่านมาถึงข้อที่13ของบทที่6นะครับ
So right now we add the verse 13 on the chapter 6.
หลังจากที่พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนแล้วนะครับพระเยซูก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบ
So after Jesus fed 5,000 people, he crossed to the other side of the sea.
นะครับทีนี้เรามาดูข้อ25กันนะครับ
So right now we are at the verse 25.
เมื่อพวกเขาพบพระองค์ที่อีกฟากหนึ่งของทะเลสาบจึงพูดกับพระองค์ว่ารับบีท่านมาที่นี่เมื่อไหร่พระเยซูกล่าวตอบเขาว่าเราขอบอกความจริงกับท่านว่าที่ท่านตามหาเราไม่ใช่เพราะท่านเห็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ต่างๆแต่เป็นเพราะท่านได้รับขนมปังจนอิ่ม
When they found him on the other side of the lake, they asked him, "Rabbi, when did you get here?" Jesus answered, "Very truly I tell you, you are looking for me not because you saw the signs I performed, but because you ate the loaves and had your fill."
ตอนนี้นะครับพระเยซูมาอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบนะครับ
So right now, Jesus have crossed to the other side of the lake.
แล้วก็คนบางคนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนพระเยซูเลี้ยง 5,000 คนนะครับ ก็ตามพระเยซูมา
And then some of the people that from the crowd of 5,000 that Jesus had fed had followed Jesus to this place.
พระเยซูก็พูดกับเขาว่าที่เขามาหาพระเยซูเนี่ยไม่ใช่เพราะการที่พระเยซูทำการอัศจรรย์
And Jesus said to him that the reason that he came to him here, not because of the sign that he performed,
แต่เพราะว่าเขาได้กินจนอิ่มนะครับ
but because they eat till they're full.
โอเคสรุปแล้วเขามาหาพระเยซู เพราะเพื่ออะไรครับ
So what was the reason then that these people came to see Jesus?
ถ้าพระเยซูบอกว่าที่มาหาวันนี้ก็เพราะเมื่อวานได้กินจนอิ่ม
If Jesus have said to him that the reason that he came to him now, follow him here because he had ate till he was full from yesterday.
ก็น่าจะเพราะว่าเขาอยากจะมากินอาหารอีกนะครับ
Because he wanted to come and eat again.
โอเคนะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าเพื่อนของเรามาเยี่ยมเราเนาะ
It's like when our friend came to visit us,
เราก็บอกเขาว่าอ๋อที่มาเยี่ยมเนี่ยเพราะเมื่อวานกินอร่อยมากใช่ไหม
and we told our friends that, oh, the reason you come again because you had really good food yesterday.
นะครับก็พระเยซูก็กำลังพูดประมาณนี้นะครับ
And that was similar to what Jesus tried to say to that guy.
ก็พระเยซูก็หมายก็พระเยซูก็กำลังบอกว่าที่เขามาหาพระเยซูเนี่ยเพราะเขาหวังว่าพระเยซูจะเลี้ยงอาหารเขาอีกนะครับ
So basically, I mean, Jesus was meaning that the reason that he came to see him again because he want Jesus to feed him again.
เราก็รู้จากเรื่องราวนะครับว่าตอนที่พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 นะครับพระเยซู ได้เลี้ยงอาหารนะครับจาก ขนมปัง5ก้อนแล้วก็ปลา2ตัวนะครับ
So we know from this story that Jesus had fed 5,000 people out of bread and fish.
เราคิดว่า
Five loaves of bread and two fishes.
เมื่อคน 5,000 คนกินอาหารนะครับ
And then we know that when 5,000 people were eating,
นะครับ สิ่งที่เขากินก็คือ ปลาและก็ขนมปังนะครับ
so what they eat that time was only bread and fish.
เราคิดว่าอร่อยไหมครับ
Do you think that was a really tasty stuff?
เราคิดว่า ขนมปังที่พระเยซูแจก และปลาเนี่ยอร่อยไหม
Do you think that the bread and the fish that Jesus gave to people were really good taste? Were delicious?
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่คิดว่าจะอร่อยมากนะครับ
So before this, I thought it was probably plain and was not tasty.
พอดูคิดไปถึงปลากับขนมปังที่เด็กคนหนึ่งเอามาก็คิดว่าไม่น่าจะอร่อย
Because to think about only a piece of bread and a fish from a child, for some of the boy, it probably wasn't that good.
แต่ว่าก่อนหน้านี้พระเยซูเคยเปลี่ยนน้ำธรรมดาเนี่ยเป็นไวน์นะครับ
But before this happened, Jesus made a water into a wine.
แล้วก็เป็นไวน์ที่ดีมากๆด้วยนะครับ
And turned out that it was really good wine.
ผมก็เลยคิดว่า ปลาแล้วก็ขนมปังที่พระเยซูแจกก็น่าจะอร่อยมากด้วยนะครับ
So now I think the bread and the fish that Jesus fed people probably was really delicious.
คือผมก็ไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้นะครับ
I never thought about this.
แต่ก็คงจะแปลกหน่อยถ้าอาหารที่พระเจ้าให้กินไม่อร่อยนะครับ
But it might be a bit strange if the food that God gave us is not really good or not delicious.
คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเดินทางข้ามทะเลสาบเพื่อจะมากินอาหารที่พระเยซูจะให้อีกนะครับ
So this group of people, they made an effort cross the lake to see Jesus because they want Jesus to eat the food from Jesus again.
แต่ครั้งนี้นะครับยอห์นไม่ได้บันทึกว่าพระเยซูได้ให้อาหารกับเขาอีก
But this time, John didn't record that Jesus gave them food again.
แต่ว่าพระเยซูได้พูดความจริงบางอย่างกับเขานะครับ
But this time, Jesus spoke to them about some of the truth.
พระเยซูบอกว่าอย่าลงทุนลงแรงเพื่ออาหารที่เน่าเสียได้แต่เพื่ออาหารที่จะดำรงถึงชีวิตอันเป็นนิรันดร์ซึ่งบุตรมนุษย์จะให้แก่ท่านพระเยซูกล่าวกับเขาเหล่านั้นว่าเราคืออาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่มีวันหิวและผู้ที่เชื่อในเราจะไม่มีวันกระหาย
Do not work for food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you. Then Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty.
กลุ่มคนนี้เนี่ยนะครับเขา เขาได้กินอาหารจากพระเยซูนะครับเมื่อพระเยซูเลี้ยง 5,000 คน
So this group of people, they ate food during the time that Jesus fed the 5,000 people.
แล้วเขาก็มาหาพระเยซูนะครับเพื่อจะกินอาหารอีก
And they follow Jesus because they wanted to gain the food from Jesus again.
พระเยซูก็บอกว่ามีอาหารอยู่สองแบบนะครับ
And then Jesus told them that there's a two type of food.
คืออาหารฝ่ายร่างกาย
So the one was the food for body, for the flesh.
แล้วก็อาหารฝ่ายวิญญาณ
And the other one is the spiritual food.
พระเยซูบอกว่าอาหารฝ่ายร่างกายเนี่ยนะครับอาหารที่เรากินได้เนี่ยถึงแม้ว่าจะอร่อยมากๆนะครับ
So Jesus explained that the food that we eat, the food for our body, even though they're very, very tasty,
แล้วก็เราก็กินจนอิ่มมากนะครับ
and we eat till we're full,
แต่พรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะหิวอีก
but the next day we will go hungry again.
แต่พระเยซูเนี่ยเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ
But Jesus is the food, is the spiritual food.
พระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ
Jesus is the food of life.
ใครที่มาผูกพันกับพระเยซูนะครับ
Anyone who's binding with Jesus,
ใครที่สนิทแนบแน่นกับพระเยซูเนี่ย
anyone who's have the intimacy with Jesus,
จะไม่มีวันหิวแล้วก็กระหายอีกเลย
will never go hungry or thirsty again.
พระเยซูพูดถึงการที่เราจะไม่หิวหรือกระหายในจิตใจอีกนะครับ
So Jesus was talking about we will never go hungry or thirsty in our soul again.
อาหารที่กินได้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนะครับ
So the food that we can eat that represent many good things in this world.
สิ่งต่างๆในโลกเช่นการเงินนะครับ
So those things in the world, for example, like financial,
หรือการงานแล้วก็ทรัพย์สินของเรานะครับ
career, our assets,
หรือการที่คนอื่นชอบเรา
or when someone likes us,
หรือคนให้ความเคารพนับถือกับเรา
or the people celebrate us or respect
ตำแหน่งของเรานะครับ
us, or our titles,
ความสำเร็จของเรา
our achievements,
แล้วก็ชื่อเสียงของเรา
our reputation.
สิ่งต่างๆที่พูดมาก็คือสิ่งที่อยู่ในโลกนะครับ
So those things are the things in this world.
พระเยซูบอกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกเนี่ยก็เหมือนกับอาหารที่เรากินนะครับกินได้
So Jesus was talking about that all of these things in the world is just like the food that we can eat.
คือถึงแม้ว่าเราจะกินเข้าไปจนอิ่มอย่างเต็มที่นะครับ
No matter Much we can eat till our stomach full.
เราก็จะรู้สึกดีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
We will feel really good just for a short amount of time.
วันต่อไปเราก็รู้สึกหิวอีก
Because the next day you will go hungry again.
เมื่อผมไปกินอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ต์นะครับ
So when I went to a Japanese buffet,
ก็กินอิ่มมากๆ
so I eat to the point that I was very full.
ก็รู้สึกว่าโอ้อิ่มขนาดนี้คงไม่ต้องกินอีกหลายวันนะครับ
So I always thought that I was full enough to the point that I thought I probably don't have to eat for many days.
แต่ว่าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็หิวอีกนะครับ
But then next day at lunch, I start to hungry again.
ดังนั้นสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกก็ไม่สามารถทำให้จิตใจของเราเนี่ยอิ่มได้จริงๆนะครับ
So all the things in this world cannot make our heart to feel satisfied.
แต่ว่าพระเยซูเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณนะครับ
But Jesus is a spiritual life, is a spiritual food.
การที่เรามีความสนิทแนบแน่นกับพระเยซูเนี่ยทำให้เราไม่มีความหิวในจิตใจอีก
For us to have the intimate with Jesus, to binding with Him, that help us to not go hungry or thirsty again.
โอเคนะเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับ
About 2 or 3 years ago,
ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยด้านสุขภาพ
I felt very unsafe about my health
เพราะว่าไตของผมเนี่ยมีปัญหานะครับ
because I have a problem with my kidney.
เมื่อผมปัสสาวะเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ในปัสสาวะนะครับ
So it had too much protein in my urine.
ผมก็ดิ้นรนอย่างมากนะครับพยายามอย่างมากที่จะรู้สึกปลอดภัย
I try every way so hard to make myself feel safe.
ผมก็พยายามอย่างมากนะครับที่จะหาความปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนะครับ
So I try very hard to find myself that I feel safe. I find those through things in this world.
อย่างเช่นผมไปอ่านบทความทางการแพทย์มากมายเพื่อจะรู้สึกปลอดภัย
For example, I went to read many articles about medical that to make me feel better or safe.
ผมไปหาหมอ3คนนะครับเพื่อจะรู้สึกปลอดภัย
I went to see 3 doctors to make myself feel safer.
ผมก็พยายามหนักมากนะครับเพื่อจะรู้สึกปลอดภัย
I try very hard to make myself feel safe.
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับเมื่อฟังสิ่งที่หมอพูดนะครับ
But what happened was when I listened to what the doctor said,
หรือผมได้อ่านบทความทางการแพทย์มากมายนะครับ
or when I read so many articles about medical stuff,
ผมก็ยังไม่รู้สึกปลอดภัยอยู่ดีนะครับ
I still remain feel unsafe anyway.
จริงๆแล้วการไปคุยกับหมอก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ การที่เราไปคุยกับหมอก็เป็นสิ่งที่ดีเงี้ย
But the fact that to go to see a doctor and discuss with doctor, that was a good thing.
นะครับการอ่านบทความทางการแพทย์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
To read a medical article is also a good thing.
เพราะว่าพระเจ้าก็อยากจะให้เรามีความรู้ความเข้าใจจากแง่มุมทางการแพทย์นะครับ
Because God also wants us to have the understanding in the way that the medical can describe.
แต่นะครับแต่ความรู้ของหมอหรือบทความทางการแพทย์ที่ผมอ่านก็คือสิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับ
But the knowledge from doctors or articles that I read, also those are the things in this world.
สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริงนะครับ
Those things will not make me feel 100% safe for sure.
ผมก็รู้สึกว่าผมคุยกับหมอก็ไม่เคยรู้สึกว่าปลอดภัยอย่างเพียงพอ
So I know I never felt that to talk to doctor, I can feel 100% safe.
หรือการอ่านบทความทางการแพทย์มากๆก็ไม่เคยทำให้รู้สึกปลอดภัยอย่างเพียงพอ
Or the more I read the medical articles, it never make me feel safe.
ในที่สุดผมก็ตัดสินใจนะครับเข้ามาหาพระเยซูเพื่อจะรับความปลอดภัยจากพระเยซู
But at the end, I came back to Jesus to seek safety.
ผมก็ได้ใช้เวลาอธิษฐานนะครับอ่านพระคำ
So I spent the time in pray and read the verse.
นะครับก็สร้างความสัมพันธ์ที่ติดสนิทกับพระเยซู
So I make that time to build relationship with Jesus.
ผมก็อธิษฐานมากขึ้นนะครับอ่านพระคำมากขึ้น
I spend time to pray more and read more
ผมก็พูดให้พระเจ้าฟังนะครับว่าผมรู้สึกกังวลผมรู้สึกไม่ปลอดภัย
the words of God. I express to God that I feel unsafe, I feel very anxious.
และผมก็รอคอยว่าพระเจ้าจะพูดกับผมว่ายังไงเกี่ยวกับไตของผม
And I waited for what God would say about my kidney.
และผมก็เห็นว่าเมื่อผมใช้เวลากับพระเจ้าเรื่อยๆนะครับ
And then I can see that the more I spend time with God,
พระเจ้าก็เริ่มจะใช้หลายๆวิธีที่จะบอกผมว่าผมปลอดภัย
and God used many ways that try to communicate to me to tell me that I am safe.
พระเจ้าได้ยืนยันหลายครั้งว่าพระเจ้าดูแลผมอยู่ดังนั้นผมปลอดภัย
And God confirmed through many times that God taking care of me, so I am safe.
ผมก็เริ่มจะรู้สึกสงบในจิตใจนะครับ
And I can feel settled in my heart.
ความกังวลก็น้อยลง
I worry less.
แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวพระเยซูก็มีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
And my confidence in Jesus is even more.
ผมก็เลยมีประสบการณ์นะครับจริงๆว่าถึงแม้ว่าข้อมูลทางการแพทย์เนาะแล้วก็การไปพบหมอจะเป็นสิ่งที่ดี
So I have this truly experience that knowledge in medical or to anything or even to see doctors.
แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ทำให้ใจของผมเนี่ยรู้สึกปลอดภัย
Those things never made my heart feel settled or safe.
ใจของผมก็ยังมีความหิวมีความกระหายต่อความปลอดภัยอยู่ดีนะครับ
So my heart still hungry, still thirsts for safety.
แต่พระเยซูก็เป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ
But Jesus is the food of life.
พระเยซูก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยในใจของผมแก่ใจของผม
So Jesus gave a safety into my heart to make me feel safe with him.
ในแบบที่หมอหรือว่าบทความทางการแพทย์เนี่ยให้ไม่ได้นะครับ
In the way that any doctors or any medical articles cannot give me.
พระเยซูให้บางสิ่งกับใจของเราด้วยในรูปแบบที่สิ่งต่างๆในโลกไม่สามารถให้ได้
ให้อะไรนะคะ
พระเยซูทำให้ใจของเรารู้สึก
Okay.
อิ่มและปลอดภัยเนาะในแบบที่สิ่งต่างๆในโลกก็ให้ไม่ได้
Okay. So Jesus makes your heart to feel full and safe in the way that anything in the world cannot give you to satisfy.
ผมก็เลยอยากจะพูดคำพยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้านะครับ
So I want to speak out of my testimony to give an honor to God.
หลังจากที่ผมได้พบความปลอดภัยในพระเยซูนะครับเรื่องไตของผม
So after I find that the place of safety in Jesus about my kidney.
เดือนที่ผ่านมาผมก็ไปหาหมอนะครับ
So last month I went to see a doctor.
แล้วหมอก็บอกว่าไตของผมก็ปกติดีแล้ว
And the doctor said that my kidney is very normal.
ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ
Right now there is nothing to worry.
แต่ว่าหมอก็อยากจะติดตามอยากจะ follow up อีกสักหน่อยนะครับ
But the doctor said that he would like to continue a follow-up.
ก็เลยให้กินยานิดหน่อยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
So he gave me a medication for me to take for a bit.
เพื่อหมอจะได้แน่ใจจริงๆว่ามันจะไม่กลับไปแย่อีกนะครับ
So for doctor to feel that it for sure that it won't go worse.
โอเคพระเยซูก็เป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ
So Jesus is the food of life.
พระเยซูช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยได้รับสิ่งที่ใจของเราต้องการอย่างเพียงพอ
And Jesus would give what our hearts need.
ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกปลอดภัยนะครับ
Whether that would be a feeling of safety,
ความเข้าใจ
the understandings,
การเห็นคุณค่าของเรานะครับ
to see our values,
ความรักนะครับ
love,
หรือแม้กระทั่งคำชมนะครับ
including even that with a compliment.
ตอนนี้ผมอยากจะให้เราใช้เวลาลองคิดดูนะครับ
So right now, I would like all of us to take this time to think.
อะไรเป็นสิ่งที่ใจของเราต้องการ
What's the things in your heart that you're really, really longing for or need at the moment?
ใจของเราต้องการอะไรนะครับ
So what your heart needs, what it is longing.
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปหาอะไรบ้างที่เป็นสิ่งของในโลกนี้เพื่อมาเติมเต็มจิตใจของเรา
And in the past, what's in the world that you try to find to fulfill in your heart?
ที่ผ่านมาผมเคยไปหาความปลอดภัยจากหมอแล้วก็บทความทางการแพทย์นะครับ
In the past, I tried to find that safety in my heart through doctors or medical articles.
ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเคยพยายามจะใช้อะไรบ้างในโลกนี้เพื่อมาเติมเต็มใจของเรานะครับ
But I don't know anyone here, what are the things that you try to use or trying to seek it, consume it, to fulfill in your heart to make you feel satisfied or safe?
นะครับถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่แย่นะครับหลายครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย
Although those things may not be a bad thing, and many times those are good things.
แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึกอิ่มหรือว่าเต็มได้จริงๆนะครับ
But those things can never make your heart feel full or satisfied.
อยากจะให้เราใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าสัก 2-3 นาทีด้วยกันนะครับ
So I would like us to take these about 2 to 3 minutes to pray.
อธิษฐานขอพระเยซูที่จะมาเติมในสิ่งที่ใจของเราเนี่ยอยากจะได้นะครับ
To ask Jesus to come and fulfill the things in your heart that still blank, that still
พระเยซูบอกว่าพระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ
Because Jesus said that He's the food of life.
ถ้าเราเข้ามาผูกพันกับพระเยซู
If we come to binding with Jesus,
จิตใจของเราจะไม่หิวจะไม่กระหายอีก
so our hearts will never go hungry or thirsty again.
นะครับเราจะรู้สึกปลอดภัยในพระเยซู
Because we will feel safe in Jesus.
เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
So let's pray together.
พระเจ้าเราขอบคุณที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิต
So God, we thank you that you said that you are the food of life.
ขอบคุณที่บอกเราว่าเมื่อเรามาหาพระเยซูจิตใจของเราจะไม่หิวหรือกระหายอีก
And thank you that you said that whenever we come to Jesus, our hearts will never go hungry or thirsty again.
เราขอพระเยซูเข้ามาเติมใจของเราให้เต็ม
So Jesus, we ask that may you come to fulfill our hearts.
ในสิ่งที่ใจของเรากำลังกระหาย
To those things in our hearts that we feel so thirsty, so thirst about it.
เราขอบคุณพระเยซูที่เป็นอาหารแห่งชีวิตจากพระเจ้า
And Jesus, we thank you that you are the food of life from God.
เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซู
And we all pray in the name of Jesus.
เอเมน
Amen.